สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้อยู่แยกปากร่วม บ่อวินครับ เดินทางจะไปแหลมฉบัง วันนี้ไม่ได้ขึ้นสะพานด่วนครับ เราจะลองใช้ข้างล่างดู แต่วันนี้เป็นวันหยุด การจราจรอาจจะไม่แน่นหนาแน่นเท่าวันธรรมดานะ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า วิ่งข้างล่างกับสะพานด่วน แตกต่างกันไหม อันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ครับ เช้าวันอาทิตย์วิ่ง วันนี้วิ่งรถเช้าวันอาทิตย์ ให้เพื่อนๆได้ดู วิ่งข้างล่างคู่ขนานไปกับสะพานด่วนครับ ข้ามแยก สี่แยกบ่อวินครับ เป็นสี่แยกที่การจราจรหนาแน่นมากวันธรรมดา วิ่งคู่ขนานกับ สะพานด่วนนะครับ ขวามือนี้จะเป็นสะพานด่วนครับ ข้ามสี่แยก ปากรวบ วันธรรมดาการจราจรค่อนข้างหนาแน่นมากแยก ซ้ายมือก็จะไปเครือสหพัฒน์นะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป มาบยางพรไปสะพานสี่ครับ ไปปลวกแดง ถ้าเดินทางมาจากสัตหีบให้ใช้สะพานอย่างเดียวครับ ไม่ต้องวิ่งข้างล่าง ถ้าวิ่งข้างล่างรถจะติดมาก ติดไฟแดง นี่คือไฟแดงสี่แยกปากร่วม ไฟแดงที่การจราจรติดหนัก เพราะมีรถเข้านิคมเยอะ จาก พนมสารคาม ฉะเชิงเทราเส้น331ถ้าเราจะไปเที่ยวสัตหีบไประยองแล้วก็วิ่งบนสะพานอย่างเดียวครับ ไม่ต้องลงข้างล่าง วิ่งตรงสะพานยาวไปเลยครับ คล่องตัวมากไม่มีติด วิ่งสบาย เช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้รถก็ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ เพราะบางโรงงานหยุดกัน ออกจากสี่แยกปากร่วมนะครับ แล้วก็ตรงวิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งคู่ขนานไปกับสะพานด่วนครับ ถนนหมายเลข331ครับ สัตหีบพนมสารคามฉะเชิงเทราครับ วิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งทางลาดคู่กับสะพานด่วนครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทางด่วนสะพานด่วนนะครับ เดินทางไปสัตหีบ ไประยองสะดวกสบายเลยครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เส้น 331 วิ่งคู่ขนานไปกับทางด่วนครับสะพานด่วนครับ ป้ายก็จะมีบอกตลอดทางนะครับวิ่งตรงไปพนมสารคามฉะเชิงเทรา ถ้าเราจะ ไม่ลงข้างล่างเราก็ ชิดขวาเข้าสะพานด่วนได้เลยครับ ไม่เข้าสะพานด่วนเราก็วิ่งตรงเลยครับถ้าเข้าสะพานด่วนเราก็ชิดขวาเข้าไปเลยครับ เดินทางสะดวกมากครับมีสะพานด่วนข้ามสี่แยกปากร่วมบ่อวิน จะเดินทางไปเที่ยวสัตหีบระยองเดินทางสะดวกมากครับ ถนนเส้น331ครับ วิ่งข้างล่างคู่ขนานไปกับสะพานด่วนครับ ขวามือก็จะเป็นสะพานด่วนข้ามแยกนะครับ วันนี้เราวิ่งข้างล่างดู วันอาทิตย์รถไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าวันธรรมดานี่รถค่อนข้างเยอะครับไม่แนะนำให้วิ่งถ้าเราจะไปสัตหีบ เราก็วิ่งตรงได้เลยครับบนสะพานได้เลยครับ จากสี่แยกปากร่วมครับจะไปท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็วันนี้ลองใช้เส้นทาง ข้างล่างไม่วิ่งข้างบนครับไม่วิ่งบนสะพานลองวิ่งข้างล่างดูเพื่อให้เพื่อนๆได้ ดูว่าข้างล่างกับข้างบนแตกต่างกันไหม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับวิ่งสบายถ้าวันธรรมดานี่รถหนาแน่นมากไม่แนะนำให้วิ่งข้างล่างวิ่งข้างบนอย่างเดียว ถ้าเราจะเดินทางไป พนมสารคามฉะเชิงเทราเราก็วิ่งข้างบนอย่างเดียวครับจากสัตหีบมาหรือจากพนมสารคาม จะไปเที่ยวสัตหีบเราก็วิ่งบนสะพานอย่างเดียวครับ ก็จะสิ้นสุดสะพานข้างหน้าครับจะมีป้ายบอกถ้าเราจะไปแหลมฉบังศรีราชาเราก็เบี่ยงซ้ายนะครับ วิ่งตรงไปพนมสารคามฉะเชิงเทราเราก็เบี่ยงขวาเข้า ทาง ได้เลยครับ เบี่ยงขวา พนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับเบี่ยงขวาได้เลยเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะไปแหลมฉบังศรีราชานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ